นิทานสอนใจ ลูกชายกับต้นแอปเปิล การครั้งหนึ่งมีต้นแอปเปิลต้นใหญ่ต้นหนึ่งที่รักเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งมากทุกวันเด็กชายจะมาเล่นกับต้นแอปเปิลปีนป่ายขึ้นไปบนกิ่งก้านเก็บแอปเปิลมากิน และนอนหลับใต้ร่มเงา ต้นแอปเปิลมีความสุขทุกครั้งที่เด็กชายมาเยี่ยม เวลาผ่านไปเด็กชายค่อยๆโตขึ้น และเริ่มมาเล่นกับต้นแอปเปิลน้อยลงวันหนึ่งเด็กชายกลับมาหาต้นแอปเปิลแต่ครั้งนี้เขาดูเศร้า ต้นแอปเปิลถามว่า ทำไมเจ้าถึงเศร้าละมาปีนขึ้นมาเล่นเหมือนเคยสิ เด็กชายตอบว่า ฉันไม่ใช่เด็กอีกแล้ว ฉันต้องการเงินเพื่อไปซื้อของ ต้นแอปเปิลพูดว่า ฉันไม่มีเงินให้แต่เจ้าสามารถเก็บแอปเปิลของฉันไปขายเพื่อหาเงินได้นะ เด็กชายดีใจมากจึงเก็บแอปเปิลไปขายจากนั้น เขาก็จากไปเป็นเวลานานต้นแอปเปิลรู้สึกเหงาแต่ก็ดีใจที่ได้ช่วยเด็กชาย หลายปีผ่านไปเด็กชายกลายเป็นชายหนุ่มเขากลับมาหาต้นแอปเปิลอีกครั้งคราวนี้เขาบอกว่า ฉันต้องการบ้านเพื่อสร้างครอบครัว ต้นแอปเปิลบอกว่า ฉันไม่มีบ้านแต่เจ้าเอากิ่งของฉันไปสร้างบ้านได้นะ เด็กชายจึงตัดกิ่งของต้นแอปเปิลไปสร้างบ้าน และจากไปอีกครั้งต้นแอปเปิลยังคงรอคอยอยู่ เวลาผ่านไปหลายปีชายหนุ่มที่กลายเป็นคนแก่กลับมาหาต้นแอปเปิลอีกครั้งคราวนี้เขาบอกว่า ฉันเหนื่อยและต้องการที่พักพิง ต้นแอปเปิลซึ่งเหลือเพียงลำต้นตอบว่า ฉันไม่มีอะไรเหลือให้เจ้าอีกแล้ว แต่เจ้าสามารถนั่งพักที่ลำต้นของฉันได้นะ ชายแก่จึงนั่งลงบนลำต้นของต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลรู้สึกดีใจ ที่ได้อยู่กับชายคนนี้เป็นครั้งสุดท้าย ข้อคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ถึงความเสียสละ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เปรียบเสมือนพ่อแม่ที่พร้อมจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ลูก โดยไม่หวังผลตอบแทนและแม้จะเหลือเพียงเล็กน้อย ก็ยังคงพร้อมจะให้